ปาท่องโก๋แบบไม่ใช่ปาท่องโก๋ธรรมดา เด็กวัยรุ่นมันไม่กินกันทำไมมันกลัวอ้วนกลัวน้ำมันโอ้โห ต้องนี่เลยร้านปาท่องโก๋ย่านบางลำพูนี่เขาเรียกว่า โก๋แบบฟิวชั่นโก๋แบบโก๋ยุคใหม่เว้ยโก๋ in trend ปาท่องโก๋เก่าๆเนี่ยเขาทอดเอานี่รีดน้ำมันออกเอาไปย่างเดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมกันข้างในหน่อยดีกว่า ว่าโก๋เนี่ยมันจะโก๋ขนาดไหนโก๋ไอติมอะโก๋แบบโก๋ร้อนๆเย็นๆ <laughs> ไป ลอง ปาท่องโก๋ย่างไอศครีม เมื่อกี้เฮียก็บอกโก๋ชีสเค้กนี่ ลองให้ดู สดชื่นเหมือนยืนอยู่บนยอดภูกระดึงเลย ปาท่องโก๋ทรงเครื่อง ขอบคุณครับ โอ้โห หวานก่อนแล้วค่อยมาตบคาว ปาท่องโก๋ทรงเครื่องนี่มี กุ้ง มีหมูสับมีเยอะแยะราดอยู่บนปาท่องโก๋ แล้วก็นี่เลยทีเด็ด ฉะกับมันซะหน่อย ต้องมาลองเองกันที่ ถนนนี่เลย13 ห้าง บางลำพู ขอบคุณครับ หวาน ตบคาวคาวตบหวาน ชามะนาวด้วย เฮ้ยน้องมีชามะพร้าวบอกว่าที่เนี่ย มีชามะนาวฮะโอเค เฮียก็กระซิบบอกว่าอย่ากวนตีนมากเดี๋ยวโดนตบ นี่เลยครับแล้วก็ ช็อกโกแลต พอกินไปแล้วเนี่ยกินมาแบบหลากหลายรูปแบบมาก อร่อยทั้งนั้นเลยอยากรู้แรงบันดาลใจ ชาวจูสปาร์ตอะกินแล้วมันต้องคิด เดี๋ยวลองไปถามไปคุยกับเฮียเจ้าของร้านหน่อยว่าแกคิดยังไงของแกแกถึงคิดเมนูอย่างนี้ออกมาได้โอ้โห เดี๋ยวลองไปคุยกับเฮียดูครับผม ครับแล้วก็เดี๋ยว จู๊ดสป๊าดเราพามาเจอกับเฮียตั๊ก เจ้าของร้านนะ เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากรู้เลยกันเฮีย มีแรงบันดาลใจยังไงครับเนี่ยในการที่เอาปาท่องโก๋มาย่าง
เรานำปาท่องโก๋ตัวนี้มาดัดแปลงประยุกต์ก็เพื่อจับตลาดเด็กวัยรุ่น และในสมัยก่อนเนี่ยการทานปาท่องโก๋ในตอนกลางวันหรือเลย 10 โมงเช้าเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าตลก มันจะรู้สึกไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเราก็นำมาประยุกต์มาดัดแปลงเพื่อให้ทานได้ตลอดเวลา
ครับ
ก็โดยที่ว่าปาท่องโก๋เราเนี่ยมัน 70 กว่าปีละ สมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีการทานปาท่องโก๋กับสังขยา
ครับ
ปาท่องโก๋สังขยานี่จะมีกินเนี่ยทางใต้ เริ่มแรกจากปาท่องโก๋จิ้มด้วยสังขยา
อ๋อ
สมัยนี้คนกวนเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรเราก็มาปรับรูปแบบนั่นคือการเอาปาท่องโก๋ไปย่างให้น้ำมันออกแล้วกรอบแล้วหอมแล้วปาท่องโก๋จะเปลี่ยนรสชาติเนี่ยก็จัดรูปแบบในการนำเสนอก็คือราดด้วยสังขยานมช็อกโกแลตเป็นท็อปปิ้งหลายๆอย่างแล้วก็เอาไอศครีมมาประกอบด้วย แล้วก็จะเป็นของว่างก็คือจัดวัตถุดิบในร้านเราเนี่ยที่เราขายอยู่มาประกอบกับปาท่องโก๋ ครับ
แล้วเมนูเด็ดๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมลองนี่รู้สึกแปลกมากเลย
ครับ
มีกุ้งมีอะไรมันก็เหมือนกับเอาปาท่องโก๋มาราดน้ำยำอะไรเงี้ยเนี่ย
ใช่
ก็เป็นการทำอาหารและเฮียก็มาปรับจากรูปแบบเดิมๆกลายเป็นรูปแบบใหม่ๆ
มาปรับ ครับ
ทำให้ทุกคนกินได้เมื่อกี้เห็นมีชาวต่างชาติมีอะไรเข้ามากินกันด้วย
ปาท่องโก๋นี่ตอนนี้ถือว่าชาวต่างชาติแทบจะทุกชาติที่มาแล้วก็ต้องมาลองปาท่องโก๋เรา
ใครอยากกินก็ลองมาชิมได้นะฮะอยู่ตรง3แยกเลยนะครับ
ตรงข้ามธนาคารกสิกรสาขาบางลำพูนะฮะใกล้กับวัดบวรนิเวศ
13 ห้างบางลำพู
ตั้งอยู่บนถนนพระสุเมรุ เบอร์โทรศัพท์ 02-2819754 ครับเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 8 โมงเช้ายัน 1 ทุ่มตรงนะครับ
ครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านมานะฮะมาลองดู ว่ารูปแบบใหม่ๆของปาท่องโก๋เป็นยังไง
ครับ
นะฮะขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณเฮียตั๊กครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณเมนูสร้างสรรค์จากร้านปาท่องโก๋ย่างบางลำพู